ความท้าทายของงาน HR คืออะไรและมีวิธีจัดการ challenge นั้นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ความท้าทายของงาน HR เนี่ย คือ เราจะต้องมีคนที่ใช่ นะคะ แล้วจะต้องให้คนคนนั้นเนี่ย สามารถทำงานที่ได้รับมอบหมาย จะทำยังไงนะคะ คืองาน HR พี่จิ๊ดชอบใช้คำว่า คน and organization นะคะ คือพนักงานแล้วก็งานที่เขาทำแล้วก็หน่วยงานที่เขาสังกัด จะทำยังไงให้ 3 ตัวนี้มันฟิตลงตัว
ครับ
นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยรู้ไหมว่าเขาต้องทำงานอะไร บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบเขานะคะ8 ชั่วโมง 5 วันนะคะ30 วันต่อเดือน เขารู้ไหมว่าความคาดหวังในความสำเร็จ การวัดผลงานเขาคืออะไรนะคะเขารู้ไหมว่าเขาขาด ถ้าเขายังขาดเนี่ยเขาจะต้องถูกพัฒนาการต่อไปยังไง ความท้าทายของงาน HR นี่แหละค่ะ คือคน HR ไม่ค่อย spend time ที่ตรงนั้นนะคะ เรามีเครื่องมือมากมายนะคะทำยังไงที่เราจะใช้เครื่องมืออย่างเช่น ใบประเมินผลนะคะ อย่างเช่น แผนพัฒนาอนาคตและอาชีพของพนักงาน นะคะ อย่างเช่นเรื่องของ compensation and benefit จะทำยังไงให้มันเกิดแรงจูงใจนะคะ ไม่ใช่แค่การจ่าย payroll ให้เขา แต่จะ turn มาไงที่จะสื่อสาร ให้เขารู้สึก ตื่นตัวนะคะ แล้วก็กระตุ้นแล้วก็อยากจะก้าวไปข้างหน้า งาน HR ความท้าทายเนี่ย คนที่ทำงาน HR เนี่ยค่ะ อย่าทำให้คนชอบ อย่ากลัวคนเกลียด
อืม
นะคะ แล้วต้องซื่อสัตย์และพูดความจริง นะคะ เราต้องมีวิธีการบอกข่าวร้ายให้คนได้ยังไง
ครับ
โดยที่คนมีความฮึกเหิมอะค่ะ
อืมโอ้โฮ
นะคะ อันนี้คือความท้าทาย เพราะโดยธรรมชาติเนี่ย
ท้าทาย
เรามักจะชอบปลอบใจคน
ครับ
แต่หน้าที่ของเราถูกจ้างมาให้สร้างความแข็งแกร่งให้องค์กร
อืม
เพื่อให้องค์กรของเราไปแข่งขันกับคู่แข่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามสร้างให้เขาอยากจะลุกขึ้นแล้วก็ต่อสู้แล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเขาเองค่ะ
เนาะความแข็ง
อันนี้คือความท้าทายของคนทำงาน HR วันนี้
ว้าว
ค่ะ
นะครับนี่แหละครับความท้าทายความแข็งแกร่งขององค์กร